เห็ดฟางเป็นเห็ดที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อย สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายชนิด จึงทำให้ผลผลิตของเห็ดฟางมีไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการศึกษาการเพาะเห็ดฟางขึ้น ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพผลิตผลการเกษตร และผลิตภัณฑ์แปรรูปให้ได้มาตรฐาน จากการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนในพื้นที่ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พบว่าเกษตรกรมีความสนใจในการเพาะเห็ดฟาง และพัฒนาให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ทีมวิจัยจึงได้ดำเนินการจัดฝึกอบรม การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า โดยอาจารย์สำเนาฤทธินุชจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาทได้ทดลองเพาะเห็ดฟางในพลาสติกขึ้น ปรากฏว่าได้ผลดี เพาะง่าย สะดวก สะอาด ได้ผลผลิตสูงและมีคุณภาพดี เป็นที่สนใจของเกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องโดยทั่วไปการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า มีขั้นตอนการเพาะที่ง่ายๆไม่ยุ่งยาก โดยผู้เพาะเริ่มจากวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะ จากนั้นจึงเป็นขั้นตอนของการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเห็ดฟางในตะกร้ามีเก้าอย่าง หนึ่ง ตะกร้าพลาสติก สอง วัสดุเพาะ สาม อาหารเสริม สี่ เชื้อเห็ดฟางที่ดี ห้า พลาสติกคลุมวัสดุเพาะเห็ดฟางในตะกร้า หก วัสดุอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติการเพาะ เจ็ด โครงไม้ไผ่สุ่มไก่ หรือกระโจมไม้ไผ่ แปด โครงเหล็กสำหรับการจัดวางตะกร้าเพาะเห็ดฟาง และ เก้า โรงเรือนเพาะเห็ด ตะกร้าพลาสติก เป็นตะกร้าทรงกลมสำเร็จรูป ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบแปด นิ้ว สูงประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว มีตาห่างประมาณ หนึ่ง นิ้วก้นตะกร้าไม่ทึบ ช่วยให้ระบายน้ำได้ดี และเห็ดสามารถออกดอก รอดออกมาได้ตามตาของตะกร้าทุกด้าน รวมทั้งทางด้านล่าง วัสดุเพาะ วัสดุเพาะที่นิยมเพาะเห็ดฟาง เช่นขี้เลื่อย เปลือกมันสำปะหลัง ฟางข้าว เปลือกถั่วเหลือง ชานอ้อย ก้อนวัสดุที่ผ่านการเพาะเห็ดถุงมาแล้ว ไม่มีเชื้อราอื่นปนเปื้อน อาหารเสริมเป็นวัสดุที่ช่วยให้เชื้อเห็ดฟางช่วงแรกที่ใส่ลงวัสดุเพาะเจริญได้ดีก่อนที่เชื้อเห็ดฟางจะเจริญลงในวัสดุเพาะ อาหารเสริมต้องเป็นวัสดุที่ย่อยได้ง่าย เก็บความชื้นได้ดี เป็นแหล่งอาหารและพลังงานของเชื้อเห็ดฟาง อาหารเสริมที่หาได้ง่ายและให้ผลผลิตสูง เช่น ผักตบชวา โดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เฉียงแบบปากฉลาม ขนาด หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ใช้ได้ทั้งต้น ใบ และราก นอกจากนี้อาจใช้แป้งสาลี รำละเอียดหรืออาหารเสริมสำเร็จรูป ที่มีขายในท้องตลาดอย่างใดอย่างหนึ่ง นำมาคลุกเชื้อเห็ดฟางก่อนเพาะก็ได้ เชื้อเห็ดฟางที่ดี ถ้าเป็นแบบหัวเชื้อถุงปอหนึ่งถุง ใช้เพาะได้สามตะกร้า หรือเชื้อถุงอีแปะหนึ่งถุง ใช้เพาะได้หนึ่งตะกร้า พลาสติกคลุมวัสดุเพาะ ขณะเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ใช้พลาสติกที่เหมาะสมกับกระโจม หรือพลาสติกชนิดเป็นม้วนกว้าง ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร มาคลุมติดต่อกัน วัสดุอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติการเพาะ เช่น เกรียงไม้ กระสอบ บัวรดน้ำ ไม้ทุบก้อนเชื้อเห็ด ตะกร้า มีด คัตเตอร์ ที่ตักวัสดุเพาะ โครงไม้ไผ่ทรงสุ่มไก่ หรือเรียกว่ากระโจมไม้ไผ่ โครงไม้ไผ่ทรงสุ่มไก่นี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้ครอบตะกร้าเพาะเห็ด ก่อนที่จะใช้พลาสติกคลุม ปกติใช้ไม้ไผ่สดทำโครง โครงเหล็กสำหรับการจัดวางตะกร้าเพาะเห็ดฟาง ทำด้วยเหล็กแป๊บ มีขนาดความกว้าง ความยาว ความสูง สองเมตร หลังคาเป็นทรงโค้ง ข้างล่างยกชั้นสูง ยี่สิบ เซนติเมตรจากพื้น จะบรรจุจัดวางตะกร้าได้ สี่สิบหก ตะกร้า โรงเรือนเพาะเห็ด อาจสร้างเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่ถาวร หรือโรงเรือนขนาดกลาง หรือขนาดเล็กก็ได้ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของผู้เพาะเห็ด การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าประกอบด้วย หนึ่ง การเตรียมพื้นที่เพาะ สอง วัสดุเพาะ สาม อาหารเสริม สี่ น้ำที่ใช้ในการเพาะ ห้า ตะกร้าสำหรับเพาะเห็ดฟาง และ หก การเตรียมเชื้อเห็ดฟาง การเตรียมพื้นที่เพาะเห็ด ในกรณีที่ใช้โรงเรือนเพาะเดิมที่มีอยู่แล้วก็ต้องเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมด้วยการปรับพื้นที่ดินให้เรียบร้อยให้เหมาะที่จะตั้งตะกร้าเพาะเห็ดฟางได้ หรืออยู่ในที่ร่มใต้ร่มไม้ชายคาก็ได้การสร้างโรงเรือนโดยเน้นให้สามารถพรางแสงแดดป้องกันลมแรงและสัตว์เลี้ยงพวกสุนัขแมว จากนั้นทำความสะอาดพื้นและปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยเหมาะที่จะตั้งตะกร้าได้ ต้องให้พื้นดินมีความชุ่มชื้นอาจรดน้ำลงพื้นดินก็ได้ บริเวณพื้นที่เพาะเห็ดฟางที่เป็นพื้นดินจะให้ผลผลิตสูงกว่าพื้นที่ที่เป็นคอนกรีตเพราะพื้นดินสามารถรักษาความชุ่มชื้นและอุณหภูมิภายในสภาพเพาะเห็ดได้สม่ำเสมอดีกว่า การเตรียมวัสดุเพาะ วัสดุเพาะที่นำมาใช้เพาะเห็ดฟางในตะกร้าควรเตรียมให้เหมาะสมดังนี้ ฟางข้าวควรเลือกจากแปลงนาที่ไม่มีการใช้สารเคมีฉีดพ่นป้องกันโรคแมลงศัตรูข้าวมาก่อน โดยนำฟางข้าว สอง กิโลกรัม ใช้ อี เอ็ม สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร นำมาผสมโดยจุ่มยกวางไว้บนพื้นพักไว้ครึ่งชั่วโมงสามารถนำไปเพาะได้หรือทิ้งไว้หนึ่งคืน หรือบางคนใช้ขี้วัวอบแห้งผสมดินร่วน โดยใช้ขี้วัวแห้งหนึ่งส่วนต่อดินร่วนสองส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากันดีสามารถนำไปใช้ได้เลย หรือจะใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราดิบๆประมาณสามสิบกิโลกรัมต่อ อี เอ็ม สิบ ซีซี ผสมลงในน้ำประมาณสิบลิตรให้คลุกเคล้ากัน หมักไว้สิบวันก็สามารถนำไปเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางได้ การเตรียมอาหารเสริม นิยมใช้ผักตบชวาสด เนื่องจากให้ผลดีที่สุดในปัจจุบัน เตรียมการโดยการกำจัดก้านหรือใบที่เน่าเสียออก แล้วล้างน้ำให้สะอาด ผักตบชวาที่ขึ้นลอยอยู่ในน้ำไหล จะเพาะเห็ดฟางได้ดีกว่าที่อยู่ในน้ำนิ่ง นำผักตบชวามาหั่นยาวครึ่งเซนติเมตร หั่นเฉียง หรือใช้แป้งสาลี แป้งข้าวเหนียว หรือใช้ลำบดละเอียด นำมาคลุกเคล้ากับเชื้อเห็ดฟางหนึ่งถุง ต่อแป้งสาลีหนึ่งช้อน ผสมคลุกเคล้ากัน ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง โดยให้ความชื้นพอเหมาะ โดยการใช้มือกำแรงๆ และแบออก น้ำที่ใช้ในการเพาะเห็ด เป็นน้ำที่สะอาดที่ได้จากบ่อน้ำ หนอง คลอง บึง หรือน้ำบาดาล ไม่ควรใช้น้ำประปาที่ผสมคลอรีน สารส้ม หรือเกลือ หรือน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม เพราะจะทำลายเส้นใยเห็ดฟาง ตะกร้าพลาสติก ถ้าเป็นตะกร้าใหม่ก็สามารถนำมาใช้ได้เลย ส่วนตะกร้าที่เคยใช้เพาะเห็ดฟางมาแล้ว ต้องทำความสะอาดและตากแดดฆ่าเชื้อโรคก่อน โดยตากแดดไว้สักครึ่งวันหรือหนึ่งวันก็ได้ จึงนำมาใช้เพาะเห็ดฟางได้ การเตรียมเชื้อเห็ดฟาง เชื้อเห็ดฟางชนิดถุงปอนใช้อัตราส่วนหนึ่งถุงต่อสามตะกร้า เชื้อเห็ดฟางชนิดแบบอีแปะ หนึ่งถุงต่อหนึ่งตะกร้า หากจะเก็บเชื้อเห็ดฟางต้องเก็บรักษาให้ถูกต้อง คือต้องเก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสจะดีที่สุด การเก็บรักษาเชื้อเห็ดฟางให้ได้นานขึ้นกับวิธีการเก็บรักษาและเงื่อนไข ถ้าเส้นใยเห็ดรวมตัวกันเป็นดอกเห็ดในถุง และมีสีน้ำตาลเกิดขึ้นในถุง แสดงว่าเป็นเชื้อเห็ดแก่ ต้องรีบนำไปเพาะ ก่อนที่ดอกเห็ดจะฝ่อตายไป ถ้าพบดอกเห็ดฝ่อตายในถุง แสดงว่าเชื้อเห็ดฟางแก่เกินไป หรือมีเชื้อราเจือปน เช่นราเขียวราดำ ไม่ควรนำมาใช้เพาะ ถ้านำมาเพาะอาจจะไม่ได้ผลผลิต หรือผลผลิตต่ำมาก ไม่คุ้มกับการลงทุน ห้ามนำเชื้อเห็ดฟางเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นอันขาด เพราะจะทำให้เชื้อเห็ดฟางเป็นหมัน ขั้นตอนการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า มีขั้นตอนการปฏิบัติ สิบเอ็ด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำวัสดุเพาะที่เตรียมไว้แล้ว ใส่ลงในตะกร้า ถ้าใช้ขี้เลื่อย หรือก้อนวัสดุที่ผ่านการเพาะเห็ดถุงมาแล้ว ให้นำขี้เลื่อยใส่ลงในตะกร้า ใส่สูงจากก้นตะกร้าหนึ่งฝ่ามือ หรือสูง สองถึงสาม นิ้ว หรือสูงจากก้นตะกร้าถึงสองช่องล่างของตะกร้า ใช้เกรียงไม้กดขี้เลื่อยให้พอแน่น และให้ชิดขอบตะกร้าให้มากที่สุด วัสดุอื่นที่ใช้เพาะเห็ดฟาง ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันกับการใช้ขี้เลื่อย ขั้นตอนที่สองโรยอาหารเสริมที่เตรียมไว้ประมาณหนึ่งลิตรต่อหนึ่งชั้น โรยอาหารเสริมลงบนขี้เลื่อยหรือวัสดุเพาะให้ชิดข้างตะกร้าโดยกว้าง สองถึงสาม นิ้วหรือหนึ่งฝ่ามือ โรยหนาเพียงชั้นเดียวหรือประมาณหนึ่งนิ้ว โรยข้างตะกร้าโดยรอบ อย่าโรยอาหารเสริมจนหนาเกินไปเพราะจะเกิดการเน่าเสียได้ผลผลิตจะได้น้อยหรือลดลง ขั้นตอนที่สาม นำเชื้อเห็ดฟางออกจากถุงบรรจุ นำมาแยกเป็นชิ้นขนาด หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร นำไปคลุกกับแป้งสาลีพอติดผิวนอกของเชื้อเห็ด ซึ่งแป้งสาลีนี้เป็นอาหารเบื้องต้นที่ช่วยกระตุ้นให้เชื้อเห็ดเจริญดีในระยะแรกๆของการเพาะเห็ดฟาง แบ่งเชื้อเห็ดฟางเป็นสามส่วนเท่าๆกัน นำส่วนที่หนึ่งโรยบนอาหารเสริมโดยรอบโรยเป็นจุดๆเป็นอันว่าการปฏิบัติการนี้ได้วัสดุเพาะชั้นที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สี่ทำวัสดุเพาะชั้นที่สอง โดยการใช้วัสดุเพาะซึ่งเป็นขี้เลื่อยจากก้อนวัสดุเพาะเห็ดถุงแล้ว หรือใช้วัสดุเพาะอื่นทำเช่นเดียวกับขั้นตอนที่หนึ่งดังกล่าวข้างต้นแล้วปฏิบัติตามขั้นตอนที่สองและสามตามลำดับ ได้วัสดุเพาะชั้นที่สองซึ่งจะมีความสูงของวัสดุเพาะถึงช่องที่สี่ของตะกร้าโดยประมาณ ขั้นตอนที่ห้าทำวัสดุเพาะชั้นที่สามโดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่หนึ่ง ส่วนขั้นตอนที่สองนั้นต้องโรยอาหารเสริมเต็มผิวหน้าด้านบนหนาประมาณหนึ่งนิ้ว และปฏิบัติตามขั้นตอนที่สามคือโรยเชื้อเห็ดฟางส่วนที่สาม โดยแบ่งเชื้อเห็ดฟางเป็นส่วนๆขนาดเท่าหัวแม่มือวางเป็นจุดๆบนอาหารเสริมให้มีระยะห่างเท่าๆกันจนทั่ว หลังจากนั้นต้องนำขี้เลื่อยหรือวัสดุเพาะอื่นๆมาโรยทับด้านบนจนทั่ว โรยจนหนาประมาณหนึ่งนิ้ว ได้วัสดุเพาะชั้นที่สาม เมื่อปฏิบัติการเสร็จจะได้วัสดุเพาะสามชั้น ซึ่งวัสดุเพาะชั้นที่สามนี้จะอยู่ต่ำกว่าปากตะกร้าประมาณหนึ่งฝ่ามือหรือประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ขั้นตอนที่หก นำน้ำประมาณสองลิตรมารดลงด้านบนวัสดุให้ชุ่ม นำตะกร้านี้ไปวางไว้บนพื้นในโรงเรือนที่เตรียมไว้หรือวางไว้บนชั้นโครงเหล็กที่เตรียมไว้ หากต้องการวางตะกร้าเพาะซ้อนกันหลายชั้น อาจเป็นสอง สาม สี่ชั้น ให้นำตะกร้ามาซ้อนกันสูงขึ้นทางด้านบน การวางตะกร้าเพาะซ้อนกันนี้ช่วยให้ไม่เปลืองพื้นที่ในแนวราบ โดยทั่วไปวางตะกร้าเพาะเรียงซ้อนกันไม่เกินสี่ใบ เพราะชั้นยิ่งสูง ผลผลิตยิ่งน้อย ไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรง ขั้นตอนที่เจ็ด ถ้าวางเรียงตะกร้าเพาะเห็ดแบบสามใบชิดกัน โดยให้อีกใบอยู่บนกึ่งกลางตะกร้าเพาะด้านล่างทั้งสามใบ ต้องใช้กระโจมหรือโครงไม้ไผ่ทรงสุ่มไก่ครอบคลุมตะกร้าเพาะ ให้โครงไม้ไผ่ด้านในอยู่ห่างจากตะกร้าเพาะประมาณหนึ่งคืบ แล้วนำแผ่นพลาสติกมาคลุมโครงไม้ไผ่ทรงสุ่มไก่จากด้านบนถึงพื้น ซึ่งการคลุมด้วยพลาสติกนี้ พลาสติกจะไม่สัมผัสกับตะกร้าเพาะโดยตรง และเมื่อเกิดไอน้ำขึ้นภายใน ก็จะเกิดหยดน้ำที่พลาสติก แต่น้ำนั้นจะไม่หยดลงบนวัสดุเพาะ ถ้ามีหยดน้ำตกลงในวัสดุเพาะ วัสดุเพาะนั้นจะมีความชื้นไม่สม่ำเสมอกัน ก็จะมีผลต่อการให้ผลผลิตของเห็ดฟางได้ ขั้นตอนที่แปด ด้านล่างควรหาอิฐหรือใช้ไม้ทับขอบพลาสติก เพื่อป้องกันพลาสติกเปิดออก ถ้าเป็นชั้นโครงเหล็ก ก็ใช้วิธีการเดียวกับการคลุมโครงไม้ไผ่ ขั้นตอนที่เก้า สำหรับในช่วงฤดูร้อนและฤดูฝน ในช่วงหนึ่งถึงสี่วันแรก แต่สำหรับในฤดูหนาวในช่วงหนึ่งถึงเจ็ดวันหรือแปดวันแรก ต้องควบคุมอุณหภูมิภายในกระโจม หรือโรงเรือนให้อยู่ในระดับ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ในทางปฏิบัติต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์แขวนไว้ในกระโจมหรือโรงเรือน ระดับสูงจากพื้นดินประมาณครึ่งหนึ่งของความสูงของกระโจม หรือโรงเรือน หรือระดับกึ่งกลางความสูงของวัสดุเพาะที่ตั้งไว้ และต้องตรวจดูอุณหภูมิให้ได้ระดับที่กำหนดไว้เสมอ หากอุณหภูมิสูงเกินไป ให้เปิดช่องลมระบายอากาศด้านบนของโรงเรือน หรือใช้วัสดุพรางแสงคลุมเพื่อลดอุณหภูมิ หากอุณหภูมิต่ำกว่ากำหนด ต้องปิดช่องระบายอากาศให้มิดชิด ต้องควบคุมความชื้นสัมผัสภายในกระโจม โดยให้สังเกตจากหยดน้ำเกาะพลาสติกที่คลุม ถ้าไม่มีให้รดน้ำที่พื้นดิน และสามารถเปิดกระโจมในวันที่สี่ในฤดูร้อนหรือฤดูฝน แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวให้เปิดในวันที่หกหรือวันที่แปดของการเพาะ ขั้นตอนที่สิบ ระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่แปดต้องควบคุมอุณหภูมิภายในกระโจมหรือโรงเรือนให้อยู่ระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส การควบคุมอุณหภูมิปฏิบัติเช่นเดียวกับขั้นตอนที่เก้า ในช่วงวันที่หกและวันที่เจ็ด จะมีการรวมตัวกันของเส้นใยเมื่อเป็นดอกเล็กๆจำนวนมากมาย ห้ามเปิดพลาสติกหรือโรงเรือนบ่อยครั้งเพราะจะทำให้ดอกเห็ดฝ่อได้ ขั้นตอนที่สิบเอ็ด การเก็บเกี่ยวผลผลิต ประมาณวันที่แปดถึงวันที่เก้าในฤดูร้อน หรือวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าในฤดูหนาว เห็ดฟางเริ่มให้ดอกขนาดโตขึ้นจนถึงระยะเก็บเกี่ยวได้ ให้ใช้มีดตัดโคนดอกเห็ด ระวังอย่าให้กระทบกระเทือนถึงดอกที่ยังเหลืออยู่ ผลผลิตของการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าจะสามารถเก็บผลผลิตได้ สองถึงห้า ครั้ง ได้ผลผลิตเฉลี่ยหนึ่งกิโลกรัมต่อตะกร้า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เพาะ การปฏิบัติดูแลรักษา และฤดูกาลที่เพาะเห็ดฟาง การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าจึงเป็นทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรและผู้สนใจ ซึ่งนอกจากเป็นการเพิ่มรายได้แล้ว ยังปลอดภัยต่อผู้เพาะเห็ดฟาง และไม่ทำลายสภาพแวดล้อมอีกด้วย